สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ ที่ช่วยสร้างประโยชน์ให้กับสังคม โดยเฉพาะผู้ใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นกิจกรรมที่เกิดจากการรวมตัวของศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ได้นำความรู้ความชำนาญในงานด้านระบบไฟฟ้า มาสร้างความมั่นคงให้กับระบบจ่ายไฟ ซึ่งกิจกรรมครั้งแรกของปีนี้เริ่มกันที่กบินทร์บุรีค่ะ
ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งมีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นพนักงานฮอตไลน์จัดกิจกรรมรวมพลังนักเรียนช่าง สร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ในพื้นที่อำเภอนาดี สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งภาคอุตสาหกรรมและบ้านเรือนที่พักอาศัย กิจกรรมในครั้งนี้ระดมทีมพนักงานฮอตไลน์จำนวน 15 หน่วย พร้อมด้วยรถกระเช้าแก้ไฟฟ้าขัดข้อง 115 kV และ 22 kV และรถปฏิบัติการฮอตไลน์รวมกว่า 10 คัน เข้าดำเนินงานป้องกันจุดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดไฟฟ้าขัดข้อง จากการเกิดลัดวงจรของจุดต่อไฟฟ้า โดยภายในพื้นที่เขตอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี ได้ทำการกวดขันจุดต่อจำนวน 80 จุด และครอบอุปกรณ์ cover จำนวน 160 จุด ซึ่งจะทำให้จุดเสี่ยงเหล่านี้ลดสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟฟ้าดับลงได้ ส่วนในพื้นที่นอกเขตอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการเปลี่ยนและติดตั้งลูกถ้วยชนิด TR 202 และอุปกรณ์ป้องกันการลัดวงจรที่เกิดจากสัตว์ Animal Barrier จำนวน 18 จุด เพื่อปิดจุดเสี่ยงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมลงได้ โดยในการปฏิบัติงานของทีมช่างไฟฟ้าจะไม่ดับไฟทำให้เกิดความมั่นคง โดยที่ผู้ใช้ไฟฟ้ายังสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ไม่กระทบต่อการผลิตหรือการดำรงชีวิตปกติ
คุณภาพไฟฟ้านะครับ ซึ่งของเราเนี่ยมีการดูแลทั้งระบบสายส่งนะครับ 115 kV ระบบ 22 kV นะครับ ซึ่ง มีความมั่นคงสูงนะครับ แล้วก็เรามีการปรับปรุง ระบบจำหน่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อ ให้มีคุณภาพในการใช้ไฟที่ดีครับ
นอกจากนี้ยังได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟดูดหรือ RCD ให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวน 5 โรงเรียนอีกด้วย ได้แก่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากบินทร์บุรี โรงเรียนบ้านโนนสูง โรงเรียนโนนแสนสุข โรงเรียนโคกกระโจง และโรงเรียนแก่งดินสอ เพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าให้กับเยาวชน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในอนาคตอีกด้วย ซึ่งชมรมได้ทำกิจกรรมดังกล่าวนี้อย่างต่อเนื่องทุกปี
กิจกรรมของชมรมเราดึงความสามารถที่เราทำอยู่ในงานประจำที่ชำนาญอยู่แล้วเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับสภานะว่างานจริงๆเนี่ยอาจจะมีทีมหนึ่งเข้าไปทำแต่พอชมรมเข้าไปประสานอย่างเช่นวันนี้เราก็ได้ทีมงานมา15ทีม งานที่เกิดขึ้นก็จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนในการที่อาสมาชิกเข้ามาทำ
กิจกรรมของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตั้งเป้าหมายดำเนินการอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือน โดยในเดือนหน้ามีแผนไปทำกิจกรรมที่จังหวัดปทุมธานี ในส่วนของสมาชิกชมรมมีหลายส่วนงาน ทั้งพนักงานฮอตไลน์และช่างเฉพาะทาง โดยในการปฏิบัติงานจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองด้วย
กิจกรรมของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะจัดต่อเนื่องเดือนละ1ครั้ง โดยจะสัญจรไปตามจุดต่างๆ ที่ได้สำรวจพบว่าจำเป็นต้องเข้าไปดูแลรักษาป้องกันระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงปลอดภัย ถือเป็นการร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกในชมรมในการทำประโยชน์เพื่อสาธารณะ น่าชื่นชมจริงๆค่ะ